สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SuperXView คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องมือช่างแบรนด์ Makita นะครับเป็นเจ้าตัว ยู เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายตัวเริ่มต้น สี่สิบ โวลต์นะครับผมตัวนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของประสิทธิภาพ การใช้งานที่มันค่อนข้างจะหลากหลายในเรื่องของวัสดุเอง การใช้งานการจัดเก็บต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูสเปค แล้วก็การใช้งานของเขานะครับผมว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา สำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยมีดีไซน์ที่กระทัดรัด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์เองนะครับผมที่เป็นมอเตอร์แบบ XGT กันน้ำกันฝุ่นตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะเป็นเหล็กประคองเพื่อที่เวลาเราใส่แบตเตอรี่ลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่โดนกับตัวพื้นเวลาเราวางเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะแล้วก็เป็นตัวประคองด้วย ในส่วนของด้ามจับนะฮะตัวนี้จะเป็นด้ามจับขนาดเล็ก เวลาเก็บหรือว่าพกพาเนี่ยตัวนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกนะฮะแต่ว่าข้อเสียของเขาคือด้ามจับเขาจะเป็นด้ามจับขนาดเล็กนะฮะการใช้งานในพื้นที่กว้างๆหรือว่าการใช้งานในพื้นที่ที่มันนานๆเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสเมื่อยล้าได้ ในส่วนของตัวด้ามจับนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มการใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์แล้วก็เป็นปุ่มปรับระดับความแรง ซึ่งเบอร์หนึ่งของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบ เบอร์สองจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย รอบนะฮะแล้วก็เบอร์สามอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย รอบ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบ rotate เป็นระบบหมุนกลับเพื่อปัดในส่วนของหญ้าที่ติดเจ้าตัวหัวตัดหญ้านะครับผมตัวด้ามจับของเขาก็จะเป็นด้ามจับแบบ safety เราต้องวางมือลงไปก่อนนะครับผมถึงจะบีบได้ น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสอง กิโลกรัมนะครับผมการทำงานของเขาเนี่ยเพียงแค่เรากดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับผมตัวเครื่องก็จะพร้อมทำงาน แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อหัวอะแดปเตอร์ด้านหน้าตรงนี้ก็เลยยังทำงานไม่ได้นะครับผมเราต้องใส่หัวตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นระบบ safety ถ้าเรายังไม่ได้ใส่เจ้าตัวหัวด้ามอะแดปเตอร์ลงไป เราก็จะไม่สามารถเปิดใช้งานเจ้าตัวสวิตช์ได้ คือการใช้งานของเขาก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีไฟเขียวขึ้นมา แล้วเราก็สามารถที่จะปรับรอบการใช้งานของเราได้ที่ตรงนี้เลย สวิตช์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบไฟฉุกเฉินแสดงสถานะอย่างเช่นหัวของเราเนี่ยมันไปติดกับอะไรแล้วมอเตอร์ไม่สามารถทำงานได้ ตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงสถานะเพื่อหยุดการทำงานของตัวเครื่องให้เราแก้ไขปัญหาก่อน ซึ่งข้อดีของเขาคือตัวมอเตอร์กับตัวแบตเตอรี่เขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนทำให้เจ้าตัวหัวของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวเป่าลม หัวเลื่อยโซ่ หัวพรวนดินต่างๆ มันมีเยอะมาก ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัว ยู เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง จี เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สาย สี่สิบ โวลต์ ตัวนี้จะเป็นตัวหัวเคเบิลแบบตัดหญ้าทั่วไปนะฮะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับเอาไว้ตัดหญ้าอ่อนหรือเป็นหญ้าสูงที่มันอ่อนๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะตัดได้ดีตัดได้เร็ว แล้วก็ไม่ค่อยกินพลังงานแบตเตอรี่มาก ต่อไปถ้าเป็นในตำแหน่งที่หญ้าเยอะ หญ้าหนา หรือว่าเป็นหญ้าที่เป็นกิ่งเป็นเนื้อ ก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ จะเป็นใบขนาด เก้า นิ้ว ใบคาร์บายนะฮะ ก็จะมีราคาหน่อย แต่ว่าก็จะได้ความแข็งแรงความทนทานนะครับ วิธีการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้วิธีการของเขาก็คือเราหาอะไรก็ได้นะครับผมที่มันแหลมๆเล็กๆเสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นไขควงแบบนี้ก็ได้นะครับผมเราก็เสียบเข้าไป แล้วก็หมุนเนี่ยฮะมันจะเข้าล็อกพอเข้าล็อกปุ๊บเราก็บิดออกมาได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะฮะ เราก็จะหมุนออกมาได้เลยอย่างนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนใบเดี๋ยวเราไปทดสอบใบตัดแบบ cable tie กันก่อนนะครับผมว่ามันจะตัดได้ดีแค่ไหนแต่ว่าพื้นที่นะวันนี้เนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้มีหญ้าสูงเดี๋ยวไปทดลองกันว่ามันจะตัดได้ดีแค่ไหนละกันนะครับผมไปฮะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะตัดนะครับผมหญ้าไม่ค่อยสูงมากแต่ว่าก็จะลองให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเป็นเบอร์สามดูนะครับผมว่ามันจะแรงแค่ไหน โอ้โหแรงเลยอ่ะ โอ้ย แรงมากเอาแค่เบอร์หนึ่งก็พอแล้วอ่ะที่จริงอ่ะ ค่อนข้างจะเตียนและเนียนมาก ครับเดี๋ยวผมจะมาลองตัดเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าก็หัวที่ใช้จะเป็นหัว cable tie ก็เดี๋ยวจะมาลองตัดหญ้าที่รกๆตรงนี้เลยเดี๋ยวเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อนเพราะว่าหญ้ามันก็ไม่ได้หนามากจะได้ save แบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาลอง feeling กันนะฮะ ครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมลองเป็นเบอร์สามดูนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นใบคาบายนะครับผมเป็นใบแบบนี้นะฮะ นี่นะครับสำหรับการตัดจริงๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยอารมณ์ของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นอารมณ์เจ้าตัวนี้ฮะเขาจะเป็นแนวกิ่งๆต่อๆนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ตัดไปได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยนะฮะคือเขาสามารถที่จะตัดพวกกิ่งๆไม้ได้แต่ว่าถ้าตัดหญ้าเนี่ยมันจะตัดยากนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าผมตัดหญ้าแล้วเนี่ยมันจะตัดได้ดียังไงนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปตัดข้างในให้ดูกันดีกว่านะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะพื้นที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวลองให้ดูกัน ตัวแบบเลื่อยวงเดือนเนี่ยมันตัดได้ครับแต่ว่ามันจะมันจะไม่ได้กวาดหญ้าเหมือนเจ้าตัว cable tie เนาะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะตัดแบบเรียบๆคือตัดปุ๊บหญ้ามันก็จะล้มกองตรงจุดนั้นเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นเจ้าตัว cable tie เนี่ยเวลาตัดปุ๊บมันจะเหมือนเป็นการสะบัดนะฮะมันก็จะทำให้หญ้าเนี่ยมันกระจัดกระจายแกว่งไปรอบทิศทางทำให้มันเหมือนกับว่าเวลาเราตัดเราก็เหมือนกวาดมันไปข้างๆหลบๆไปด้วยแต่ถ้าตัวเนี้ยมันตัดแบบนิ่มๆฮะคือมันผ่านอะไรปุ๊บมันก็ตัดเฉือนขาดไปเลยหญ้าที่อยู่ตรงนั้นมันก็จะล้มล้มล้มตามใบที่ไปโดนนะครับผมมันก็จะ feeling ต่างกันนะถ้าเป็นหญ้าสูงๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์เหมือนกันนะเพราะว่าหญ้าสูงมันก็จะเนื้อหนานะครับแล้วก็เวลาตัดเนี่ยมันก็จะเฉือนแล้วหญ้ามันก็จะล้มเป็นกองกองกองมันก็ดูไม่เกะกะแต่ถ้าเราใช้ตัว cable tie เนี่ยเวลาเราตัดไปปุ๊บเนี่ยหญ้ามันก็จะไปล้ม อ่ามันก็จะตามเราไปฮะมันก็จะทำให้ไปกองกองกองรวมกันแล้วมันก็จะเกะกะเวลาเราแบบกวาดไปทางซ้ายทางขวาเงี้ยมันก็จะไปกับเราด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเจ้าตัวนี้เวลาตัดไปปุ๊บมันก็จะเฉือนล้มเฉือนล้มไปมันก็ตอบโจทย์อีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับหญ้าที่มันค่อนข้างจะหนาหรือว่าหญ้าที่มันเรามีตอด้วยฮะแบบมีต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นไม้ที่มันมีตอตอมีกิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะ เหมาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันเพราะว่ามันสามารถตัดพวกกิ่งๆได้ด้วยนะครับผมมันก็จะดีกว่านะฮะแล้วก็ตัดได้เร็วตัดได้แรงกว่าเวลาตัดพวกผ่านกิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็ ถ้าไงเดี๋ยวเราไปสรุปการใช้งานกันเลยนะครับผมไปฮะ ครับเป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าตัว ยู เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง จี ก็เรียกว่าประสิทธิภาพการใช้งานหรือว่าพละกำลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นของ สี่สิบ โวลต์นะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของเจ้าตัว สิบแปด โวลต์นะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เองเนี่ยจะใช้แบตลิเธียมไอออน สี่สิบ โวลต์เนี่ยแค่ก้อนเดียวมันก็จะตอบโจทย์กันแบบเน้นพกพาสะดวกเน้นใช้งานที่มันไม่ได้กินพื้นที่มากเพราะว่าเจ้าตัวนี้เองเนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยแรงอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของดีไซน์การใช้งานของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ในเรื่องของตัวด้ามจับคือด้ามจับของเขาเนี่ยจะเป็นด้ามจับขนาดเล็กอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับงานที่เน้นเอาไว้แกว่งซ้ายขวามากคือถ้าเราอยากได้ที่มันตัดกว้างๆตัดใหญ่ๆแล้วก็ถนัดมือมากกว่านี้เนี่ยเราก็อาจจะมองเป็นรุ่น ศูนย์สอง นะครับผมตัวนั้นเนี่ยตัวด้ามจับของเขาจะเป็นแบบแนวเขาควายนะครับผมตัวนั้นก็จะจับได้ถนัดกว่าแล้วก็สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สะดวกมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าดีไซน์โดยรวมของเครื่องเขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เองเนี่ยข้อดีของเขาคือตัวมอเตอร์กับตัวแบตเตอรี่เขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนทำให้เจ้าตัวหัวของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวเป่าลมหัวเลื่อยโซ่นะครับแล้วก็หัวพรวนดินต่างๆหรือว่าหัวตัดหญ้าหัวใบ คาร์บายอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับผมอยู่ที่ Makita เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เรานะครับผมซึ่งสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ไทยถาวรรุ่งโรจน์นะครับผมก็เขาก็มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม